ผ่านมาเห็น ถึงได้รู้ สำหรับคลิปนี้ เรามารู้จักกับสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตระกูลกิ้งกือ นั่นก็คือ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ Trigonellus corallinus เป็นกิ้งกือสายพันธุ์หนึ่งที่พบได้บ่อยในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะเด่นคือ ลำตัวเป็นปล้องสีแดงหรือส้มอมน้ำตาล คล้ายสีปะการังหรือสีอิฐ มักอาศัยอยู่ในพื้นที่ชื้น เช่น ใต้ก้อนหิน ใต้ใบไม้ที่ร่วงทับถมหรือในดินที่มีความชื้นสูง กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ เป็นสัตว์ขาปล้องในชั้นไดพีแอลโอโพดา มีวงจรชีวิตแบบไม่สมบูรณ์ เฮมิเมตาโบลุส คือ ไม่มีระยะดักแด้ แต่มีการลอกคราบหลายครั้งเพื่อเจริญเติบโต ตัวเมียวางไข่ในดิน หรือใต้ใบไม้ผุที่ชื้น ไข่มีขนาดเล็กมาก มักถูกปกป้องโดยสารคล้ายเมือก เพื่อป้องกันความชื้นและศัตรู ใช้เวลาฟักประมาณ 1-3 สัปดาห์ ขึ้นกับอุณหภูมิและความชื้น เมื่อฟักออกจากไข่ ตัวอ่อนจะมีขาเพียง 3 คู่ คล้ายแมลง และมีปล้องน้อย หลังจากลอกคราบครั้งแรก จะเริ่มมีปล้องและขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัวอ่อนกินอาหารเหมือนตัวเต็มวัย แต่มีขนาดเล็กและสีอ่อนกว่า ใช้เวลาประมาณ 2-6 เดือน ในการเจริญเติบโตเต็มที่ ทั้งนี้ขึ้นกับสภาพแวดล้อม ลอกคราบหลายครั้ง บางชนิดอาจลอกคราบตลอดชีวิต เมื่อโตเต็มที่จะมีปล้องประมาณ 30-60 ปล้องและขาปล้องละ 2 คู่ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของกิ้งกือ มีขนาดยาวประมาณ 2-4 เซนติเมตร มีพฤติกรรมม้วนตัวเป็นวงกลมคล้ายกระสุนเมื่อถูกรบกวน ซึ่งเป็นกลไกการป้องกันตัว กินซากพืช เช่นใบไม้ผุและอินทรีย์วัตถุในดิน มีอายุขัยโดยเฉลี่ย 1-3 ปี การสืบพันธุ์ ผสมพันธุ์แบบเพศสัมพันธ์ ตัวผู้มีขาคู่ที่ 7 ดัดแปลงเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ ตัวเมียวางไข่ได้หลายครั้ง ตลอดชีวิต กิ้งกือชนิดนี้มีบทบาทสำคัญในการย่อยสลายใบไม้และสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ดิน จึงมักพบในป่าชื้นหรือสวนที่มีอินทรีย์วัตถุสูง ชื่อกระสุนพระอินทร์ มาจากความเชื่อพื้นบ้านว่า หากนำกิ้งกือชนิดนี้ไปเผาไฟ แล้วปาไปถูกเป้าหมาย จะทำให้เกิดอันตรายคล้ายถูกกระสุน แต่เป็นความเชื่อที่ไม่ควรปฏิบัติตาม เนื่องจากอาจเป็นการทำร้ายสัตว์โดยไม่จำเป็น กิ้งกือชนิดนี้มีความสำคัญทางนิเวศวิทยา ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์เป็นส่วนสำคัญในระบบนิเวศ ข้อควรระวัง ไม่ควรจับเล่น เนื่องจากบางชนิดอาจปล่อยสารเคมีที่ทำให้ผิวหนังระคายเคืองได้ ไม่เป็นอันตรายร้ายแรง ไม่มีพิษต่อมนุษย์ แต่ควรล้างมือหลังสัมผัส หากพบในธรรมชาติ ควรปล่อยไว้ให้ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศต่อไป ขอบคุณสำหรับการเข้าชมคลิปนี้ หากชอบในสาระ โปรดกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยครับ